สวัสดีค่ะ สวัสดีในยามสาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่เสมอเสมอ เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามเรื่องกันต่อ เกี่ยวกับเรื่องของพระราชกรณียกิจกิจกรรมของทางพระราชินีสุทิดานะคะ ที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีบทบาทหลายอย่างเลย พระอัจฉริยภาพหลากหลายมากนะคะ ตอนนี้สามารถทำได้หลายอย่างเลย แล้วก็มีความโดดเด่น ทำให้หลายๆคนที่สนับสนุนพระราชินีก็มีความปลาบปลื้มนะ จากที่เราได้ไปตระเวนหาข่าวนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าในกลุ่มแฟนคลับของพระราชินีก็จะชื่นชมนะคะว่างามสมบรมราชินี แล้วก็มีความสามารถหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทหาร แล้วก็รวมทั้งความบันเทิง ตอนนี้ก็กลับมาทางด้านของการกีฬาต่อจ้ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายที่สนับสนุนพระราชินี หรือว่าจะเป็นฝ่ายที่สนับสนุนคนอื่นๆ ก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะสำหรับในประเด็นนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ในหลวงทรงส่งเสด็จพระราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ภูเก็ต คิงส์คัพ รีกัตตา ในครั้งที่ สามสิบหก ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัล แก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ต คิงส์คัพ รีกัตตา ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมบียอนกาตะ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบวายุ เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงแรมบียอนกาตะ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือตรี ธวัชชัยพิมพ์เมือง รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง กราบบังคมทูลรายงาน นายเควิน โรเบิร์ต วิทคราฟ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน พลเรือเอกจิรพล ว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ พลเรือเอกสมประสงค์ นินสมัย นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายประมุขพิสิทธิ์ นางธัญรัตน์ อัจฉริยะฉาย ประธานกรรมการบริหารเครือกะตะกรุ๊ปรีสอร์ท คณะกรรมการจัดงาน นักกีฬา ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่โรงแรมบียอนด์กะตะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณ ชายหาดกะตะ ณ โรงแรมบียอนด์กะตะ เพื่อประทับเรือพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือใบ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือใบเรียบร้อยแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมบียอนด์กะตะ ต่อมาในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ต คิงส์คัพ รีกาต้า ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนามทีมเรือใบวายุ ทั้งนี้ก่อนที่จะมีการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงศึกษาในหลักสูตร เพื่อเพิ่มเติมความรู้ ซึ่งในหลักสูตรนั้นประกอบไปด้วยการพยากรณ์ลมฟ้าอากาศ การใช้เครื่องมือ Navigator หน้าที่ของ Navigator สำหรับการแข่งขันกลางปี และการวิเคราะห์ข้อมูลทิศทางลม สำหรับใช้ในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำหน้าที่เป็นผู้บังคับหางเสือเรือ และนักกลยุทธ์ อันเป็นการใช้ทักษะจากเครื่อง Navigator ที่ทรงศึกษาเพิ่มเติมมาใช้ในการพยากรณ์ทิศทางลม ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพื่อนำเรือไปในทิศทางและเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย โดยผลของการแข่งขันในวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งเป็นแรงพระราชหฤทัยอันสำคัญให้แก่สมาชิกทุกคนบนเรือวายุ ทรงนำทีมเรือใบวายุ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง จากจำนวนการแข่งขัน สิบ เรส ทำให้ทีมวายุชนะเลิศการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานในครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อปีที่แล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จมาทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน เป็นครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในทีมเรือใบวายุ ซึ่งส่งผลให้ปีนี้มีจำนวนเรือสนใจเข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งประกอบไปด้วยเรือใหญ่ สี่สิบ ลำ เรือเล็ก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลำ เรือคนพิการ เจ็ด ลำ รวมเรือทั้งหมด หนึ่ นึ่งร้อยห้าสิบแปด ลำ และผู้เข้าแข่งขันจำนวน ห้าร้อยสิบสี่ คน หลังจากจบการแข่งขันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเรือพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับมายังหาดกะตะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรอรับเสด็จ ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับคณะนักกีฬาเรือใบ และคณะทำงานภูเก็ต คิงส์คัพ รีกาต้า ต่อจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงลงพระนามาภิไธยในเอกสาร หลังเสร็จสิ้นการแข่งขัน เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรอง ต่อมาในเวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณห้องการดาฮอลล์ โรงแรมบียอนกะตะ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสูจิบัตรการจัดงาน แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิช ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรการจัดงาน แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกราบบังคมทูล รายงาน วัตถุประสงค์การจัดงานและถวายบังคมทูลเบิก พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเควิน โรเบิร์ต วินคราฟ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกราบบังคมทูลเบิก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เข้ารับรางวัลชนะเลิศ ในนามทีมเรือใบวายุ และเบิกผู้ชนะการแข่งขันแต่ละประเภท เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรางวัลต่างๆ และผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขัน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่ที่ระลึกตามลำดับ ต่อจากนั้นเสด็จออกจากห้องการดาฮอลล์ สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานภูเก็ต อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงเป็นนักกีฬาเรือใบทรงพระปรีชาสามารถและประสบความสำเร็จในระดับสากลอันเป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติและเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดกีฬาเรือใบให้เป็นที่ยอมรับในความสามารถของคนไทยและพัฒนาสู่การแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไป โดยการแข่งขันจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมบียอนกะตะ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตในปีนี้ มีจำนวนเรือที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ลำ และผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ คน จากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือข่าวสารนะคะที่ไม่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคาดเดาได้อะนะ ตอนที่มีการประกาศรับรางวัลเนี่ย คือทุกคนก็ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเดา เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว จะไม่มีใครสามารถเอาชนะหรือว่าจะเหนือกว่าราชวงศ์จักรีไปได้ อันนี้ก็คือพระอัจฉริยภาพที่ชัดเจน เพราะว่าแม้กระทั่งเมื่อสักครู่นี้ที่มีการรายงาน ก็จะต้องมีการกล่าวถึงพระปรีชาสามารถหรือว่าพระอัจฉริยภาพของทางกษัตริย์ภูมิพล แล้วในการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกนะคะ จะต้องสำนึกในพระอัจฉริยภาพของทางกษัตริย์ภูมิพล ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือจริงๆแล้วก็ไม่ต้องแข่งก็ได้อะ เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นงานที่เป็นการรำลึก เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ภูมิพลหรือว่าทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์หรือแม้กระทั่งพระราชินีสุทิดา ทุกคนก็จะต้องเป็นเป็นที่หนึ่งอะก็ขอย้อนกลับไปในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะที่ประชาชนชาวไทยก็รู้สึกปลื้มปิติ บทความของทางศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ ศาสนาและวัฒนธรรม รวมถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ราชสำนัก ก็ได้โพสต์ข้อความอันนี้นะ บอกว่าเมื่อพูดถึงเหตุการณ์ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ พระองค์ใหญ่นั่นก็หมายถึงทูลกระหม่อมหรือว่าคุณอุบลรัตน์นั่นเอง ทรงเป็นผู้แทนของชาติไทยได้ร่วมแข่งขันเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่และทรงได้รับเหรียญทองในการแข่งขันในครั้งนั้นพระบรมฉายาลักษณ์ที่เราคุ้นเคยมักจะเป็นเหตุการณ์ในพิธีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลที่สนามศุภชลาศัย แต่ในภาพชุดนี้ก็จะมีความแปลกตาออกไปเพราะว่าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ฉายในเวลาที่ทรงแข่งขันเรือใบณหาดพัทยา เป็นภาพที่ลงพิมพ์ในหนังสือสีสัปดาห์ซึ่งเป็นนิตยสารที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น จากภาพเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าก็จะยืนอยู่ในตำแหน่งลำดับที่หนึ่งทั้งสองพระองค์เลยก็คือไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่เก้าหรือว่าทางทูลกระหม่อมนั่นก็หมายถึงว่าทั้งสองคนนั้นได้ตำแหน่งที่หนึ่งเท่ากันดังนั้นพ่อและลูกก็จะเก่งเท่ากันไม่มีใครแพ้ใครแล้วก็จะไม่มีใครเหนือมากกว่าราชวงศ์จักรีด้วยดังนั้นนี่ก็คือเป็นเป็นที่มานะที่ว่าคือจริงๆเราไม่ต้องแข่งก็ได้ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องชนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือข่าวสารนะคะที่เป็นภาคต่อเนื่องกันมาเลยตั้งแต่ไปแล้วก็ไปแข่งแล้วก็กลับมา มอบรางวัลให้กับผู้อื่นรวมทั้งมอบรางวัลให้กับตัวเองด้วยนี่ก็คือข่าวสารที่เกิดขึ้นในวันที่หกธันวาคมดังนั้นเพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ